ยืนให้ทายคักๆพี่น้อง หนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อเช้าฉวย หนุ่มหล่อเช้าฉวย เพื่อนน่ะ ย่านยังลูก เขาลึงคนนะพี่น้อง หลายคนเพิ่นสิว่าไก่แก่ ไก่แก่ย่านคนบ่ย่านเด้อค่ะไก่แก่พวกนี้ นี่ โอ้โอ้ตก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  มาหาเพิ่นเป็นบันไดขึ้นพี่น้องเพิ่นเป็นป้องขึ้น เพิ่นบ่ย่านคน นะ อันนี้ก็หมู่รุ่นน้อย รุ่นน้อยเพิ่น นี่ อยู่กับหมู่เพิ่นจังซี่ล่ะพี่น้องมีความสุขดี อันนี้รุ่น อันนี้รุ่นแรกนี่หมู่ตัวใหญ่นี่ อันนี้รุ่นสามรุ่นสองเพิ่นอยู่ทางนอกเพิ่นพี่น้อง ยังหากินอยู่รุ่นนั้น รุ่นรุ่นสองหากินอยู่เพิ่นกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว ยังมีน้อยก็นี่อีกเด้อพี่น้องอยู่ในกรง น้อยก็นี่ก็มีมีรุ่นสี่หนึ่ง สองสามสี่รุ่นสี่แล้วพี่น้อง นี่ทำฟาร์มไก่แจ้ที่จังหวัดจันทบุรี ผู้ใดสนใจสอบถามได้เด้อค่ะพี่น้องไก่แจ้สวยๆฟาร์มอยู่จันทบุรี รุ่น อีกรุ่นหนึ่งเพิ่นสิอยู่ทางนอก รุ่นนั้นเพิ่นว่าท่านเขาขอกเพิ่นสิเขาคำคำ รุ่นนี้เพิ่นว่าย่านคนแล้วพี่น้อง รุ่นนี้บ่มีการย่านคน พุ่นยืนบังตาล็อกเล็กล็อกเล็กล็อกเล็ก ยืนบังตาล็อกเล็กล็อกเล็กล็อกเล็กโอ้ย บ่มีย่านค่ะ ยืนให้แม่ทายคักๆเป็ดกับบ่ย่านว่าหันเพิ่นสิตกอันคอกซื่อๆแล้วเพิ่นก็เลยอันนี่ หุ่นขึ้นไปอยู่ทางเทิงหุ่นก็มีโอ้ ขึ้นไปอยู่ยังสูงเถอะลูกลงมาให้เข้าเจ้าเบิ่งน้ำแน่ หาลูกมา ตัวนี้เพิ่นไข่เลยเด้อพี่น้องนี่ นี่ ตัวแม่ตัวนี้เพิ่นไข่เหรอ ไข่ได้หลายหน่วยเหรอ ไข่ได้เจ็ดแปดหน่วยแล้ว อีกสองตู้กำลังฟักค่ะ ว่าแม่นตู้ดอกแบบว่า ไอ้เพิ่นฟักแล้ว เพิ่นฟักแล้วพี่น้อง นี่ นี่ความน่ารักของเพิ่น เอาเอามาสิตกด้วยลูก หลายคนว่าไก่แจ้มันสิขึ้นนอนทั้งต้นไม้สูงๆแมนพี่น้อง แต่ว่าเลี้ยงกับมือเพิ่นก็อยู่กับคนนี่แหละเลี้ยงกับคนเพิ่นก็อยู่กับคนเพิ่นก็ลึงคนอย่างสิล่ะค่ะ นี่ บ่ได้ซุ่มเด้อค่ะอยู่ไกลๆนี่ อันนี้รุ่นสาม ไก่แจ้กลุ่มนี่มาจากไสติพี่น้อง มาจากข้างบ้าน ไอหมาเพิ่นหลายเพิ่นก็เลยบินเข้ามา เพิ่นบินเข้ามาเพิ่นก็มาไข่เนาะพี่น้องเนาะไข่แรกนะสิบแม่ สิบแม่ก็เลยเลี้ยงไว้หมดสุคนหมดสุโต สิบแม่ แม่หาโตตัวผู้หาตัวนี่แหละค่ะกลุ่มนี่แหละค่ะ เอาไปมาจากไก่แจ้ตัวหนึ่งเลยเป็นหลายตัวนับบ่ถ้วนพี่น้อง พุ่น พุ่นอัน ไอ อีหยังก่อน อันที่สามนะพี่น้องเพราะว่า อันนี้กลุ่มแรก กลุ่มแรก พุ่นกลุ่มสอง แล้วก็สิมีกลุ่มสามโมนี่กลุ่มสี่อยู่ทางนอกค่ะ กลุ่มสี่ก็โอ้ยยุ่ง นั่นแหละค่ะไก่ไก่เพิ่นสิมาแบบนั้นแหละนั่นนั่นไก่ตัวนั้นเนาะเพิ่นสิบินเขาเขามาไข่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาไข่ไว้แล้วก็ก็เลี้ยงต่อเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นก็สิสวยงามจังซี่ล่ะค่ะ รุ่นที่รุ่นที่สามเพิ่นพี่น้อง อันนี้รุ่นที่สามเพิ่น อันนี้สิสู้มาจังน้อยเพิ่นสิอันเพิ่นมาท่านเขาคอกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้รุ่นที่สามมันสิไล่เพิ่น เพิ่นก็สิย่างไป นั่นอันนี้รุ่นที่สามพี่น้อง เพิ่นสิฮู้พี่น้องเพิ่นสิฮู้ว่าไล่เพิ่นเขาคอก นี่อันนี้รุ่นที่สามเด้อพี่น้อง นั่น ไปแล้วพี่น้อง เพิ่นสิแล่นหาทางเขาแล้ว อันนี้รุ่นที่สาม มันไปแล้ว เดี๋ยวรุ่นที่สี่สิถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้อง เดี๋ยวมา รุ่นที่สามเพิ่น รุ่นที่สามก็มีสิบเอ็ดตัวพี่น้อง รุ่นที่สามมีสิบเอ็ดตัว เพิ่นก็สิกินอยู่น้ำกันเพิ่น เพิ่นบ่แคะพี่น้องเพิ่นลึงคน นี่ อันนี้รุ่นที่สองค่ะ รุ่นที่สองพี่น้อง ไก่แจ้สวยงามรุ่นที่สอง นี่ นี่พวกนี้ย่างอยู่นี่ อันนี้รุ่นที่สองพี่น้อง นี่ รุ่นที่สอง นี่รุ่นที่สามตัวเล็กๆนะรุ่นที่สามนะ นั่นรุ่นที่สาม รุ่นที่สาม นี่รุ่นที่สี่ค่ะรุ่นที่สี่มีหลายตัว ฝั่งโน้นก็มี พ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นที่สี่ ลูกหน่อยเพิ่น ออกพร้อมกันสองคอกเลย สองคอกเลย